สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้มาชมบรรยากาศ ที่แม่น้ำน่านครับที่สะพานพัฒนาภาคเหนือครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันติดแล้วครับ วันติดวันที่หกสิงหาครับหกหกครับมาชมบรรยากาศตอนนี้ฝนก็เริ่มเริ่มตกกันครับผมกำลังจะรีบถ่ายทำกันผู้ชม <laughs> นี่ครับบรรยากาศ น้ำก็เริ่มจะขึ้นครับขึ้นมาหลายครับคุณผู้ชมครับขึ้นเล็กน้อยครับก็ถือว่า คงจะบ่รุนแรงแต่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มจะลงมาแล้วนะครับผมคงจะรีบๆถ่ายทำวิดีโอนะครับคุณผู้ชมนี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วครับบรรยากาศนี่ครับ <laughs> ด้านฝั่งพุ่นก็จะเป็นปู้นะครับตั้งมันตะเลนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ตั้งฝั่งทางนี้ก็จะเป็นบ้านทะล่อนะครับ ตอนนี้เป็นบ้านทะล่อ ผมคงจะรีบถ่ายทำแล้วฝนลงมาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหแย่นะครับวันนี้ <laughs> ฝนลงมาลำบากเลยครับการถ่ายการถ่ายทำนี่แย่มากเลยครับคุณผู้ชม เอ่อสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับก็มาชมบรรยากาศกันครับที่แม่น้ำน่านครับตอนนี้ก็ ลมลมลงมาแล้วครับน้ำก็รู้ว่าจะไหลนะครับ ไหลพอรุนแรงไหลครับยังมานักเนี่ยครับวันนี้ก็ฝนวันนี้ก็ฝนตกมาประมาณสามวันแล้วครับวันนี้วันที่หกครับวันอาทิตย์แล้วครับวันนี้หกครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศแม่น้ำน่านครับ ครับ ถ้าบางคนก็คงไปบ่ได้เจอแล้วฝนลงมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ผมจะ รีบถ่ายทำแล้วก็คงจะ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือในการถ่ายทำเพื่อจะ มาถ่ายทำรีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับชมว่าวันนี้บรรยากาศที่แม่น้ำน่านเป็นจะได้นะครับวันนี้ผมจะถ่ายทำได้เต่าอี้แล้วครับคงจะ ไปที่อื่นมาได้ผมคิดว่าคงจะไปแถวๆนู้นครับบ้านของโรงเรียนเหนือเลยหน้าโรงพยาบาลผมไปบ่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมผมจะเก็บคลิปและวิดีโอไว้ตรงนี้ครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs> ไปแล้วครับฝนตกแล้วครับ